สวัสดีครับ วันนี้จะมา ล้วงข้อมูลเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ที่ไอเทมในแคปซูลที่จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยวันที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับ ก็จะมี ถุงมือ หมีขั้วโลกครับ ก็จะบวก โชค 50% TR บวก 10% EP บวก 25% กดไวกับนานบวก 10% โบนัส EP บวก 15 ในส่วนของหลัง โชคจะบวก 20% TR บวก 35% EP บวก 35% ต้านไฟฟ้าบวก 25% กดไวกับนานบวก 10% โบนัส EP บวก 20 ในส่วนของคอนะครับ โชคบวก 30% TR บวก 10% EP บวก 25% กดไวกับนานบวก 10% โบนัส EP บวก 15 ในส่วนของหัวนะครับ โชคบวก 50% TR บวก 20% EP บวก 40% กดไวกับนานบวก 10% โบนัส EP บวก 20 กันเหยียบหัวบวก 80% ในส่วนของค่าแบบใส่ครบเซตผมยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่า ไอเทมนี้ผมยังไม่มี ต่อไปไปดูส่วนของ หัวครับ จะเป็นไอเทมแลนครับผม หัวน้ำแข็งนี้ก็จะบวก โชค 50% TR บวก 20% EP บวก 30% การเหยียบหัวบวก 90% แล้วก็ การเมลอน บวก 20% แล้วก็ การถาด ถาดไอเทมบวก 20% กดไวกับนานบวก 10% โบนัส TR บวก 10 โบนัส EP บวก 20 นี่ เท่มากเลยใส่กับผู้ชาย ส่วนกับผู้หญิงก็จะ เป็นประมาณนี้ ครับ ในส่วนของแคปซูลที่มาแล้วก็จะ มีด่านใหม่มาด้วยครับ จะเป็นด่านทาน้ำแข็ง รวม 1-4 เลยครับ ก็มาดูกันว่า เวลารวมกันแล้วจะเป็นยังไง
Go, go, go!
날
날려버리겠다.
4, 3, 2, 1.
이거는 양보해주지. 같이 달렸어.
아버님, 보고 있어?